สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมบอยมีเต้าToyota Revo นะครับ 2.4 นะครับ 2.4e นะครับเป็น Prerunner นะขับ 2 นะครับคันนี้น่านำเสนอตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมรีวิวคันนี้สภาพรถคันนี้สมบูรณ์แค่ไหนนะครับเลขไมล์เท่าไหร่นะครับรถปีอะไรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารับชมกันครับไปครับ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาดูเริ่มจากด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านะครับคันนี้นะครับเริ่มจากที่ไฟนะไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าแบบโคม multi-reflector นะครับผมก็คือเป็นโคมที่ไม่ใช่โปรเจคเตอร์เป็นโคมแบบเอาง่ายๆภาษาบ้านๆคือเป็นโคมจานฉายนะครับผมโคมจานฉายพลาสติกกรอบยังใสๆไม่มีรอยแตกลายงาไม่ขุ่นนะครับโคมแท้เดิมโรงงานนะครับ ถัดมานะครับผมทางด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับผมมีไฟตัดหมอกแล้วก็ กรอบข้อไฟตัดหมอกก็เป็นโครเมียมนะครับ บริเวณกระจังหน้านะครับผมเป็นโครเมียม3เส้นนะครับผมลากยาวกันไปเลยแล้วก็คิ้วฝาโปร่งเป็นแบบโครเมียมนะครับผม โคมไฟฝั่งซ้ายโคมสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกหักแล้วก็พลาสติกไม่ขุ่นมัวนะครับผมโคมใสแท้ๆโคมแท้ด้วยนะครับผม ไฟตัดหมอกก็เช่นกันด้านล่างนะครับสมบูรณ์นะครับทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นสายของตัวถังรถนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับผมให้ดูเหลี่ยมสันของฝากระโปรงก่อนว่าเหลี่ยมสันนะครับค่อนข้างคมนะครับ เห็นไหมครับว่ามิติรถคือค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเส้นสายตัวถังสองข้างเลยโปร่งสมบูรณ์มากนะครับผม ตามรอยตะเข็บช่องไฟนะครับผมของฝากระโปรงของแก้มข้างของแนวประตูของแนวกันชนคือตัวถังสมบูรณ์ไม่เคยผ่านการชนหนักมาเลยนะครับผม แล้วก็ทีนี้มาดูที่ล้อครับผมคันนี้นะครับผมเป็นล้อขอบ17นะครับผมล้ออัลลอยแท้ของโรงงานนะครับ มาคู่กับยางไฟโตนนะครับผม นะครับซีรีส์ยางอันนี้เป็น265 65นะครับแล้วก็ขอบ17นะครับก็คือยางยัง ใช้ได้เลยเดี๋ยวผมดูปียางก่อน อันนี้ปียางปี 21 นะครับ ปียางปี 21 ยางยังใหม่อยู่เลย แล้วเดี๋ยวผมให้ดู ด้านในช่วงล่างนะครับ โครงสร้างเป็นยังไงสมบูรณ์ไหม ให้ดูเรื่องของโครงสร้างนะครับ ความสะอาดอ่ะใครๆก็ล้างได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าผมจะให้ดูพวกโครงสร้าง เอาเท่าที่เห็นนะครับ แหลกก็ยังแห้งอยู่เลยนะครับผม โช้คสมบูรณ์นะครับ ไม่มีผิดเพี้ยน โครงสร้างภายในซุ้มล้อสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยผ่านการชนหรือว่ากระแทกข้างล่างมาเลยนะครับ ทุกอย่างเป๊ะนะ ทีนี้เดี๋ยวมาต่อกันที่บริเวณตัวถังกันต่อนะครับชายล่างของคันนี้นะครับ มีบันไดมาให้แล้วนะครับผม แล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยวมาในตัวนะ แล้วก็กระจกบังลมหน้า แท้ของโรงงานนะครับ มีตาโลโก้อยู่แท้ แล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นเสาอากาศแบบสั้นนะครับ สามารถปรับได้ นะครับ ปรับองศาได้ แล้วก็ที่สำคัญอันนี้ เป็นช่องลมนะครับ เป็นที่รีดอากาศนะครับผม มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับผมกระจกมองข้างแท้เช่นเดิม สะท้อนไม่เอ่ยแท้นะครับผมฟิล์มคันนี้ก็ติดมาแล้วนะ อันนี้เป็นฟิล์มของลามิน่านะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างของ เส้นของแนวประตูเห็นไหมครับว่ารถสมบูรณ์ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ตัวถังไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับ โป่งหลังสมบูรณ์นะครับ นะ เป็นสันคมนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างของข้างหลังนะครับผม ให้ดูเชสซี นะครับ ประมาณนี้ ยางอะไหล่มีครบนะครับผม คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรกไปว่าคันนี้มีหลังคา Carryboy มาให้พร้อมเลยนะครับ เป็นหลังคาแบบเตี้ยนะครับผมมี rack ที่จับด้วยนะครับ rack หลังคามีมาให้พร้อม แล้วก็หลังคาคันนี้จะมีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกตรงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟแบบ LED แนวยาวนะครับ Carryboy ข้างหลังนี่ล็อกได้นะครับ แล้วก็ ด้านท้ายนะครับคันนี้เป็นตัว E นะครับผม ก็ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็กันชนหลังก็จะเป็นโครเมียมมาในตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงฝาท้ายก็มีมาให้นะครับ รุ่นนี้มีมาให้ด้วยนะครับ แยกกันกับตัว Carryboy ผมให้ดูเหลี่ยมสันของตัวรถจากด้านมุมนี้บ้าง รถสมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมลองเปิดหลังคา Carryboy ให้ดูก่อน ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับผม มีตัวกันกระแทกมาให้แล้วเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารกันบ้างครับว่าภายในห้องโดยสารเขาจะสมบูรณ์เหมือนข้างนอกหรือเปล่านะครับไปดูกันครับ มาครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภายในนะครับผม เริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะครับคันนี้พวงมาลัยเป็นทรงสปอร์ตนะครับแบบอารมณ์แบบ3ก้านนะครับแล้วก็มีร่องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมทางซ้ายของพวงมาลัยเป็นปุ่มพวกควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ คันนี้จะไม่มีพวก cruise control นะครับแต่ว่า จะมีเกี่ยวกับฟังก์ชันของเครื่องเล่นนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับผมเลขไมล์คันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเท่าไหร่ นะครับเลขไมล์คันนี้ 176,117 นะครับผมกับรถปี 17 นะครับ ก็ ไม่มากไปนะครับ กำลังดีแล้วก็ แผงประตูนะครับผม ก็จะมี trim นะครับสีเทา metallic นะครับแล้วก็ พวกสวิตช์ควบคุมกระจก central lock ล็อกกระจกแล้วก็ปรับมุมมองของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผม ถัดมาเดี๋ยวผมเปิดประตูนิดนึงถัดมานะครับผมคันนี้อย่างที่ผมแจ้งว่าคันนี้มันมี Carryboy ใช่ไหมครับก็จะมีไล่ฝ้าของ Carryboy อยู่ตรงนี้นะครับผมเปิดฝาโปร่งเปิดเติมน้ำมันง่ายๆประมาณนี้นะครับผม ถัดมาตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นจอ front เดิมนะครับผมของโรงงานเลยนะครับผมสามารถ เสียบ USB ได้เสียบ AUX ได้นะครับผมฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับรองรับ MP3 หรือ CD ก็ได้หมดเลยนะครับ วิทยุทั่วไปแล้วก็แอร์เป็นแบบหมุนนะครับผมเกียร์ตรงนี้สามารถวางของได้แล้วก็ขวดน้ำแก้วน้ำเกียร์นี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับสามารถบวกลบได้นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันของโหมด Eco กับ Power นะครับ ตรงกลาง มีเก็บของตรงนี้ได้เล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นนามบัตรหรืออะไรก็ได้ เก๊กขนาดใหญ่ตรงนี้ ก็สมบูรณ์นะครับ ถัดมานะครับทางด้านบนนะครับก็จะมี ไฟเพดานให้นะครับแล้วก็ ช่องใส่ของตรงนี้หรือจะใส่แว่นตาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งของผู้โดยสารฝั่งซ้ายกันบ้างครับว่าเป็นยังไงไปครับ มาต่อกันที่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับผมก็เช่นเดิมคล้ายๆฝั่ง ผู้ขับขี่เลยก็คือมี trim นะครับสีเทา metallic นะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เป็นผ้านะครับอันนี้เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับ ก็ข้อดีนะข้อดีของเบาะผ้านะครับนอกจากว่าถ้าเราไม่ได้มองว่าข้อเสียมันมีฝุ่นแต่ข้อดีคือมันไม่เก็บความร้อนนะครับมันดีมันทำให้รถไม่ร้อนเกินไปนะครับผมมีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่บริเวณแถวที่2กันครับ แถวที่2นะครับผมก็ เบาะยังดีอยู่เลยสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม ตรงกลางสามารถมีหมอนรองคอดึงขึ้นมาได้นะครับดึงปรับได้ ประมาณนี้นะแล้วก็ ที่วางแก้วน้ำที่พักแขนมีมาให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้อยู่ข้างหลังสามารถแขวนของนะครับ ไม่ควรเกิน4 กิโลนะครับแขวนได้ทั้งสองข้างเลย ประมาณนี้แต่ว่าคันนี้จะไม่มีแอร์หลังตรงนี้นะ ก็สภาพสมบูรณ์นะครับน่าใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานเลยใครซื้อไป ช่วงนี้ก็ ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วนะ ซื้อกลับบ้านเดินทางมี Carryboy ขนของได้ไม่ต้องกลัวเปียก เวลามีฝนหรือฝุ่นนะครับผมแล้วก็รถสูงด้วย เจอทางลุยสบายเลยไม่ต้องกลัวว่ารถจะติดนะครับไปไม่ได้เดี๋ยวรถมันคูดนะครับอันนี้คือ ไปง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องขนาด 2.4 นะครับผม 2.4 ลิตรนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตามตะเข็บของน็อตฝาโปร่งก่อนน็อตฝาโปร่งไม่เคยผ่านการแกะนะครับผมแล้วก็ ด้านหน้าคานหน้าสมบูรณ์นะครับผม เนี่ย ตัวโครงสร้างสมบูรณ์หมดเลยอันนี้คานหน้าสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมน็อตยังไม่เคยผ่านการแกะเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ผมจะให้ส่องให้เห็นคานซับแรงข้างล่างเห็นไหมครับ คานยังสมบูรณ์เลยนะครับไม่เคยผ่านการชน ส่วนคานบนโอเคเลยนะครับผมไฟหน้าเดิมแท้อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับขาก็ไม่หักด้วยโคมไม่ช้ำนะครับแผ่นเพจตัวถังมี นะครับแล้วก็น็อตฝาโปร่งฝั่งนี้ก็ยังไม่ผ่านการแกะเลยนะครับ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้เดิมๆหมดเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู ขาไฟหน้าฝั่งนี้เห็นไหมขาก็ไม่หักน็อตไม่ได้ผ่านการแกะโคมไม่ช้ำ นะประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรับชมรับฟังนะครับผมรีวิวเจ้าตัว Revo 2.4e นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับ 2017 เลขไมล์เพียงประมาณ 170,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับปี 17 นะครับย้ำปี 17 ราคาค่าตัวไม่แรงนะครับผมเพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมาพร้อม Carryboy มาให้ด้วยนะครับผมสภาพแบบนี้เดิมๆแบบนี้โครงสร้างตัวหลังเดิมๆนะครับผมหากใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0957372333 นะครับผม ก็จำทะเบียนไว้เลยนะครับ 7880 ชอบคันนี้ถูกใจคันนี้โทรเข้ามาเลยครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมแล้วก็ เข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับหรือคุณไม่ได้สนใจคันนี้อาจจะมองรุ่นอื่นรุ่นไหนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ add ไลน์เข้ามาได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน ใต้ลิงก์ YouTube นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดถูกใจนะครับแล้วก็กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อ ไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปเวลาที่ผมลงรีวิวรุ่นอื่นๆนะครับผมวันนี้นะครับผมบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ